ตอนเปิดก็ได้มั้งไม่ต้องเสียเวลา
เออ เออกูรู้ว่าเสียงกูจะเหมือนกับคลิปสวัสดีครับไหมนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัปเดตใหม่
อัปเดตใหม่อัปเดต โอเค
สวัสดีครับทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับแถวแถวกุ้ยชากับเรา
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ คนเล่นชื่ออะไรวะ
เราได้เปิดบริการทุกท่านแล้วนะครับ
เปิดในคิดอันคิดไหมเปิดคิดอันคิดคู่แก้ปัญหา
บริการร้อนๆแบบนี้
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ อ่า
มึงปิดเสียงเกมก่อนไหม
เออจริง
เกือบลืม
กูรู้สึกรำคาญแล้ว โอ้โหแบตจะหมดพอดีเยี่ยม กูเก๋เลย
โอเคขายเรื่องอาชีพกระจอก
ออกอ่ะ
เล่ม11เล่ม11
ก็มันน่าจะออกอ่ะมันยังไม่ถึงช่วงอ่านหนังสือนะถ้าคนอยากอ่านก็คงออก
กูบอกไปว่าของอยู่บ้าน เดี๋ยวจะค่อยเอา
แต่หมาไม่เอาของไปสิวเหี้ยแม่งร้อง
ไม่ก็เอาของมึงไปส่งก่อนแล้วของกูมา
ไม่เหี้ยเลย
เฮ้ยความเร็วคือที่หนึ่ง
รอบเดียวอยู่นี่หนึ่งกันนะ
น้ำความเร็วเหรอ
เร็ว
อ๋อเร็ว
เร็วกันจริงๆ
เร็ว จะอธิบาย effect skill ไหมให้อธิบาย
ไม่ต้องอธิบายมั้งมันเสียเวลามั้ง
เดี๋ยวเวลาหมายถึง
บอกให้ไปอ่านในคิดอันคิดไปจบ ขึ้นมาบอกแค่วิธีการใช้การ์ดฟ้าก็พอมั้ง
การ์ดฟ้า
แต่ว่าถ้าเราบอกผิดแม่งเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกเอาไงไม่ต้องบอก
มัน เหรอ แป๊บนะ แป๊บนะจะ เย่เย่
เริ่มแล้วบอกเริ่มจะ
ไม่ต้องรีวิว skill เนาะ ถ้าไม่รีวิว skill ก็ไม่กูไม่ต้องเปิดหรอก โอเคพร้อม เริ่มเลย
ถ่ายแต่แรกอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาไปตัดทีหลัง
โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ ช่องอะไรไม่รู้
โดน
<laughs> จะมารีวิว การ์ดไฟ Vanguard นะครับภาคใหม่ภาค Overdress นะครับ ชุดแรกชุดนางเอกใช่ไหมนางเอกใช่ไหม
นางเอกไม่เถียง
นางเอกไหมล่ะก็โปมก็พีวีเขาเป็นงั้นอ่ะ
น่าจะใช่
ใช่ไหม
น่าจะใช่เลย
จริงเปล่าวีเนี่ย
กูไม่รู้
ไม่ดู
<laughs> ก่อนอื่นเราก็แกะมันแพ็คนี้ดีมากเขาแปะเทปให้อย่างดีแต่กูเกลียดเทปนะบางที แม่งเอาจริงแกะยากที่หายวะ
ตัด
ได้แล้วด้วยนะ
ใจเย็นแม่งกี้ใจเย็น
ออกมาแล้ว
ตอนนี้พอจะออกมาได้ฮะบอกเลย ลำบากลำบากอันนี้ เป็น เพเมดค่อยดู
เดี๋ยวไปซื้อพรีเมียร์ยางเหมือนเดิมเราคนเราปล่อยไปเถอะ
นะ เพเมดไงเราก็ค่อยว่ากัน รู้สึกว่าภาคใหม่มันดีมากนะตอนนี้ รู้แต่เราเลียวจัดไปไหมคลิปนี้
ก็ช่างแม่ง ยังไง
เลียวไหมล่ะ
ก็ดูไว้คำๆอยู่แล้ว
<laughs> ขำๆอยู่แล้วไงไว้ทำเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมึงติดหนึบเนี้ยรอบเนี้ย
กูสงสารว่ะ
สงสารกูเถอะ
ฉีกเลย
ก็จะได้ โอ้โห เอาตรงนะกูเริ่มแกะยากขึ้นทุกวันเนี่ย โอเคเรานะฮะณจุดนี้โอ้โห ฟอยเทียบกับภาคเก่ามันสวยกว่าไหม
ไม่รู้ว่าทำไมชอบคังฮีโร่ภาคต่อมากกว่า
เจ้าของเก่ากว่าโอเคครับใบแรกตัวหลักเลยชื่ออะไรวะ <laughs>
เปิดครับ
เราเล่นเปิดในวิกิเอาเปิดในวิกิเอาเปิดในวิกิเอา มันให้มา
ก็มีรูปเดียวนะ
ใจเย็นใจเย็นใบแรกให้มา4ใบอย่างแรกให้มา4เลยตัวหลักของเด็กก็เนี่ยไอ้เนี่ย มังกรชื่ออะไรไม่รู้ค่อยว่ากัน ต่อไปก็มีอีก4
อันนี้ออกเกะกะไปโยนไปก่อน
หมายถึงมึงใช่ไหม
ฮะ
อันนี้4พวกนี้คู่กันใช่ไหม combo มันได้อ่ะ4ใบนี้ตัวหลัก
ใช่ใช่
เกรด3อีกโอ้อันนี้มาแค่3เองวะ ถึงว่าดิจั่วได้น้อย นี่ตัวหลักของเรานี่จั่วไม่เคยขึ้น
จริง
จั่วไม่เคยขึ้นอันนี้วานิลาใส่มาทำไมไม่รู้ไอ้ตัวนี้แม่ง ทำอะไรเพื่อน <laughs> เอาอะไรต่อไป PG โอ้โห4
ถือว่าให้มาเล่นได้เลย
เล่นได้เลยใบนี้คุ้ม
แพ็คนี้สิใบนี้คู่มือ
นี่ ตัวเริ่มโอ้โหล้อเล่นล้อเล่นอันนี้แค่ตัวแถมนี่ trigger หลักเรา main เลย the main the best เลย trigger เนี่ย รู้ไหมเอฟเฟกต์อะไร
ไม่รู้รู้แค่บวก5บวกแค่เราบวกล้านหนึ่งจบ
<laughs> พลัง 100 ล้าน
100 ล้านเนี่ยเหรอ
<laughs> นี่คีมีเอฟเฟกต์บวกหมื่นบวกคี <laughs> นี่ก็
ปกติป่ะ
draw นี่ก็ draw ให้มา4จัวหนึ่งนะจัวหนึ่งปกติโอ้ front ตอนจากนี้ไปทุก clan จะมี front แล้ว <laughs> ทุก deck จะมี front trigger แล้วสบายใจได้
เออ
ผู้หญิงผู้ชายวะ
แต่ น่าจะชายแหละมีกล้ามบ่อย
ผู้ชายแหละกล้ามอกขนาดนี้
เฮ้ย
นี่
ฟอนต์มา3เหรอ ใช่ไหม
ใช่3เพราะว่านี่ไง
อ๋อไอ trigger พิเศษ
ใช่ต่อไปฮิว
โอ้โห
น่ารักจังเลยฮิว นี่ใบนี้ความลับภาคใหม่เลย <laughs> ความลับภาคใหม่
แต่ใช้ยากชิบเป่ง
ไม่เคยใช้เอฟเฟกต์เลย
<laughs> โยนทิ้ง
<laughs> แนะนำนะครับถ้าจะเล่นเพื่อชนะครับผมซื้ออีกกล่องครับ
ถอยอีกกล่อง
<laughs> จากประสบการณ์การนะครับ รีวิว สุดยอดเลยตัวตบมุกเรา
ป่ะดูฟรอยกันเถอะ
มาดูฟอยซูมไว้ก่อนฟอยเบียวใน deck เรา ปั๊บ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 
ขี้เกียจตัดบางส่วนออกครับผม
เฮ้ย มึงเอา deck น้ำเงินไปมึงเอาแดงให้กู
เฮ้ย ใจไรเราน้ำมือนี่นะวะโยนทิ้งไปไหนนะอ๋อโอเค
กูให้ไปนี้พี่ระทึกเอาไว้
<laughs> ที่ละพึกที่ละทึกกันดิ
พี่ทึกเอาไป
เย้
เอาเลยต่อไป deck ของพระเอกเรา ดูดิพระเอกจริงดูไงก็พระเอกเนี่ยเทียบเลยดูเทียบแล้วถามหน่อยว่าใครคนพระเอกซ้ายหรือขวาใครก็ต้องเลือกขวา
จริง
ใครก็ต้องเลือกขวาออร่าใช่กว่าชุดแม่งก็เท่กว่า
เดเล็กแม่งเท่กว่าเปิดตัวเป็นตอนแรกแล้วใช่ไหมไม่ใช่ผิด
อันนั้นแค่โปรโมทคลิปจริงๆยังไม่ลงเลย
จริงดิ
จริงยังไม่ลงช่อง Official เลยวันนี้นะวันนี้ คลิปจริงๆกูยังไม่เห็นลงเลย ปกติถ้ามันลงคือมันจะขึ้นไง
อืม
เห็นว่าฉายเมษาลงช่อง ASP ด้วยติดตามได้ ASP โปรโมทเยอะโปรโมทเยอะ
โหวตเยอะ
เฮ้ยแต่ระวังโฆษณาเยอะนะครับผม YouTube เหรออ๋อ ASP นี่แหละ
มีอะไรวะ
<laughs> มีหลังมีแล้วตอนดูปุก้าโล่อะมีแล้ว
เอาอย่าง
ใช่อิโซลาทาเลียฟิโลตึงดื้อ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 
จะติดลิขสิทธิ์ก็ตรงนี้แหละ
ดื้อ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 
จะติดลิขสิทธิ์ก็ตรงนี้แหละ
ยังไม่ถึง15 วิ
ลิขสิทธิ์ไอ้บทตัวละครเนี่ย
ยังไม่ถึง15 วิยังไม่ถึง15 วิเขาไม่ว่าเราหรอก โอเคเรา50ใบเหมือนเดิมนี่ตัวหลักเราเอฟเฟกต์โหดสุดแล้วใน deck เนี่ย
ก็น่าจะโหดสุดในตอนนี้มั้ง
โหดสุดแล้วโหดกว่าโนวาอีก
น่าเกลียด
นี่เอฟเฟกต์นี่รู้ไหมสัญลักษณ์นี้ทุกใบเมื่อกี้เราบอกไปอันนี้ ride ทับบวก10,000แถวหน้าทุกตัวตอนนั้นนะตอนนั้นย้ำว่าตอนนั้น
อ๋อ
ถ้าทั้ง turn มันจะโกงไปให้รู้
OP มากน่าเกลียด
นี่อารมณ์นี้บอกเลย ธีมหลักสไปซ์เลยทุกนี้ นี่คู่หูกันเรา
สไปซ์สีน้ำเงิน
ใช่สไปซ์สีน้ำเงินจริงๆความเป็นสีม่วง จริงๆคือขาดไทม์ลีฟไหมสีม่วงมาจะเริ่มมันเป็นเกียร์แบบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ย17ใบเนี่ย
มันอาจจะเล่นแบบสายกินโซสบับโซแล้วก็ทำลีฟเนาะ
เนี่ย 13ใบเนี่ย main หลักเลยห้ามถอดใบไหนไม่ทิ้งออก <laughs> ไอ้พวกนี้เก่งสุดแล้วไอ้พวกนี้
กินโซ
นี่3อันนี้ 4 4นี่ใบนี้ครับผมบอกเลยผมไม่เคยได้ใช้หรอก
สี่สี่
<laughs> เชื่อผมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปถอยอื่นมา
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นี่โอ้โห เอฟเฟกก็เอสพิเชอร์อินเตอร์เซปเวอร์ชันดีหน่อยบวก10,000
แล้วบวก5,000นี่
ไม่หมายถึงพลังหมื่นพลังหมื่นถ้าเทียบกับภาคเก่าเทียบกับภาคเก่า
อ๋อ
นี่ต่อไปตัวนี้ของโหดเหมือนกัน ไว้ soul charge เล่นกับตัวนี้เพราะตัวนี้ต้อง soul blast 5
อืม
นี่ PG เราเนี่ยคุณภาพ รู้จักเป่าตูดแห่งสไปบาร์เทอร์
อืม
เอ้ยนี่สไปบาร์เทอร์ให้มา4คุ้ม นี่ครับ trigger เหมือนกับชุดเมื่อกี้เลยเนี่ยเหมือ
ทิกเกอร์พิเศษบวก 100 ล้าน
น บวก100 ล้าน ตอนบอสตอนเช็คนะแต่ตอน จั่วขึ้นมือหรืออะไรเงี้ย
ที่โอพี่พีคสุดคือชิวอะ
นี่ 50,000 50,000เนี่ยทุก
ที่ชิวอะ ไม่
เชื่อผมเป็น K Elemental แล้วดูมันไม่สังกัด K มันไม่สังกัดเลยมันไม่สังกัดไหนสีไหนนี่
เออไม่สังกัด
ไม่สังกัดไม่สังกัด
คนไร้บ้านปล่อยเขาไป
นี่ เนี่ยสไปอินเนอร์เลยบอกเลย โลลิโลลิสายโลลิสายโลลิชอบสายโลลิใครก็ชอบ
อ๋อ กินโรลีอีกแล้วครับ เออ
ขอวางมั่วนะผมเพราะว่าพื้นที่มีน้อยนะ
นั่นสิ
อันนี้ความรู้สึกเหมือนไงถ้าคุณเล่นเก่าจะว่าเป็นสไปบาร์เทอร์ใครก็รู้เป็นสไป
อืมหลบไป เอาจากกันนำมาเทียบเลยก็ได้
นี่ เนี่ยดาร์กอิเล็กคูล่าเนี่ยต้องนี่คนนี้ <laughs> ธีมไม่ชีเวอร์ชันใส่
ถ้ามันเหมือนสายวิชชาโด <laughs> ในดูไปก็เหมือน
สีผิวสีผิวเน้นสีผิว
อ๋อซีฟิว
ต่อไปนี่โอ้ยังดีไม่ใช่กอบลิน
อันนี้เหมือนนูบาใช่ไหม
ไม่มันก็ใส่เชียร์ลีดเดอร์ทีมเชียร์ลีดเดอร์เป็นแคนสไป
ก็นะแต่ว่าสีผิวมันนูบาไง
โอ้
พวกทิกเกอร์นูบาก็แดงๆมาผู้หญิง
บ่านี่ งงเอฟเฟกอะไรเอฟเฟกจริงๆก็ soul charge 2
ทิ้งตัวมันโซฟาสอง
soul charge 2อารมณ์เป็นการ์ดเวทมนต์นะเนี่ยมันไม่ใช่ unit นะคือ ride ไปไม่มีพลังอ่ะน่าจะแบบคล้ายๆการ์ดเวทมนต์ไปแล้วอ่ะ
อืม
น่าจะเป็น order card นั่นแหละเงื่อนไขก็ เดี๋ยวรอ official ประกาศอีกทีนึง
เออรอไปเชื่อ
เอาชัวร์เดี๋ยวโดยรวมนะผมถ้าผมซื้อจริง เล่นง่ายเล่นเล่นง่ายเล่นง่ายถ้าเล่นแบบเอาจริงทีเดียวก็ตบได้ทุกแคนแล้ว
เล่นง่าย เล่นง่ายเล่นง่ายมากเลยตอนนี้
เล่นง่ายสุดแล้ว ยิ่งแบบจัดสี่ใช่ไหมจัดสี่ปุ๊บแม่งกูจะยัดตัวนี้สี่ไปเนี่ย
คือไม่เคยซื้อของพวกภาควีญี่ปุ่นเนาะเราเลยตอบไม่ได้ว่า อะไรพวกนี้มันให้สี่ไหมพวกเกรดสามพวกการ์ดหลัก ตอบไม่ได้เลย
แต่อย่างน้อยก็ไอเนี่ย
ไอ้นี่ให้สี่แน่
ไอนี่อยู่ยาวเนี่ยไอเนี่ยมี meta แน่นอน <laughs> รับรองเป็น meta
ๆถ้าเป็นของภาคใหม่นะ
เดี๋ยวโอ้
เออ meta แน่
ไม่แน่ใจฮะถ้าเล่นแพลตฟอร์มใหม่ที่สำคัญเลยคือ ถ้าเทียบนะระหว่างไอ้นี่ <laughs> จากการที่ลองเล่นมา <laughs> สักรอบสองรอบ <laughs> มากกว่านั้นด้วย <laughs> บอกเลยนะครับถ้าคุณอยากชนะแบบเท่ๆ <laughs> เรียบง่ายไม่หวังสูง <laughs> เอาไอ้นี่
ๆ
<laughs> แนะนำจริงๆ
ไม่
แนะนำจริงๆเอา
อันนี้จะ skill ค่อนข้างพระเอกแต่ถ้าได้ก็เออก็พระเอกอะ
นางเอกไม่ใช่เหรอ
มันก็นางเอกอะแต่ใช้ยากอะ
ก็ ดูหน้าตาก็บอกแล้วใครพระเอกใครนางเอกไง
มันก็ใช่อะแต่มันใช้ยากอะ
จริงๆคือไอ้เนี่ยบอกจริงอ่ะมันโหดแต่มันยังไม่สุดไง
มันไม่สุดด้านพลังนะ
ถ้าแบบอยากได้ด้วยถูกไม่ต้องเติมทีดีเยอะโอ้ใบนี้คุ้มคุ้มคุ้มไอ้นี่คุ้ม
เยี่ยมเลย
ใช่ครับกดไลค์เลยอันนี้ถ้าเทียบกันนะผมดูฟอยก็รู้แล้วว่าตัวไหนเท่ดูฟอยก็รู้แล้ว
มันก็ฟอยสภาพเดียวกันอะ
ฟอยก็รู้แล้วปัญหาคือ
อุบาทก็อา
เนี่ยตัวเริ่มก็ชัดแล้วดูอันนี้ในไข่เนี่ยนี่เอาละครับผมเดี๋ยว ขอจบการรีวิวแสนเหี้ย
เลียว
แสนเรียว
เลียวมากๆ
เรียวจัดเดี๋ยวตัดให้มันจะดีนิดนึง
มันจะดีให้เหรอเราจะลองเล่นไหมสักตาคงไม่มั้ง
คลิปต่อไปคลิปต่อไป
เนาะ
ถ้ามึง
คลิปต่อไปจะสอนยันเล่นแวนออนไลน์อ่ะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเอาละขอบคุณที่เข้ามาดูยังไม่ต้องกดไลค์ยังไม่ต้องกดแชร์ยังไม่ต้องกด Subscribe
เพราะกูอยากลงเมื่อไหร่กูก็ลงเมื่อนั้นแหละ
เพราะว่ากูเนื้อหาคลิปกูคิดเองคอนเทนต์เอง
แล้วกูอยากลงเมื่อไหร่กูเมื่อนั้น
คำหยาบเต็มนะครับคลิปนี้ขอโทษที่มาบอกตอนท้าย
โอ้โหไม่ต้องบอกอะไรอีก
รีวิวแบบเรียวๆ
เนี่ยหลุดอีกคำแล้วแหละ
เรียวๆเรียวๆไว้ และจำไว้นะครับผม นางเอกนางเอกย้ำไว้นางเอก
นางเอกอันนี้ล่ะ
ฮะโอ้พระเอกอยู่แล้วระดับ
ไม่
ดูลุคทรงผมใครก็รู้ใช่ไหมใช่ไหมครับบีหนึ่ง
เออ
เนี่ยยังมีเลย เรียบร้อยครับผมขอจบคลิปตรงนี้ครับขอบคุณครับผม